อ่า สวัสดีครับ ท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Shutter กดติดวิญญาณนะพร้อมแล้วเราไปเลย Let's go เป็นเกมสวมบทบาทเป็นตากล้องนะแน่นอนเราจะไปถ่ายรูปรับปริญญาถุยไม่ใช่ ต้องดูว่าเรามาทำอะไรที่ไหนยังไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเคยเล่น เอาละเดี๋ยวเราโหลดสักครู่ จะไปตะลุยด้วยกันว่าจะไปเจออะไรกันบ้างอ่ะ วิญญาณ ไม่แน่ ในที่นี้อาจจะมีวิญญาณอยู่ก็เป็นได้ อ้าว มึงค้างเลยล่ะ อะไรอ่ะเร็ว รอฉันรอเธออยู่แต่ไม่รู้มึงจะเสร็จเมื่อไหร่เออ ต้องให้ขู่ว่ามึง อ่าเริ่มกันเลย let's go ไป โอ้ย เสียงอะไรสตาร์ทรถที่ห้า อ่า W to start camera อาจ๊ะเริ่มแล้ว ที่ไหนเนี่ย กลับกูออกเลยกูไม่เล่น ชิบหายละ อะไรวะ So I am arrived at the asylum now. ฉันมาถึงโรงพยาบาลบ้าแล้วกลัวจริงๆเลย ก่อนอื่นเราต้องสำรวจแถวๆรอบๆก่อน มึงสำรวจเลยครับ มึงไม่ได้สำรวจหรอกกูนี่แหละสำรวจ มีอะไรอะ อะไรวะ ดูตรงนี้ข้างบน เหมาะสมกับโรงพยาบาลบ้าไหม มีตะปูเฮ้ยประตูเฮ้ยถูกแล้วแม่ตลกก็เลยคี โอ้โหหมาหอน คี มันนี้ปะวะอ้าโอ้โหกุญแจมันดอกไปเริ่มเลย เอามาเอามา เทคเทคเทคมา เข้าไป อะไรวะ เงียบอู้เชี่ย มาผ่า ฝนตกด้วยล่ะ นี่คือ เฮ้ย หายละอะไรดัง เอา แล้วมึงก็ไป ตะเกียงก็ได้ไหม ตะเกียงเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โปรเจคเตอร์ รูปอะไรวะ สำรวจหน่อย That is one word painting รูปภาพ อ้าวเฮ้ยนี่มัน อาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูนี่หว่า โอ้โห นั่นนี่ไม่ใช่พระเยซูแล้วพระเยซูโดนแดกเนี่ย ชิบหายแล้วโดนแดกทั้งทั้งหมดโต๊ะแล้วเนี่ยตัวเหี้ยอะไรแบบนี้ อ๋อเจอของ หยิบมา เหมือนว่าจะมีไว้ มีประโยชน์นะตรงนี้ เราต้องสำรวจปุ่มก่อนเป็นมีอะไรบ้าง E Q Z อ่า C ก้มแล้วหนึ่งเฮ้ย V มันขาวดำนี่วะ อ้าว F เนี่ยแหละครับ ของดี Night Vision กูไปละ ไปเฮ้ยเชี่ยโอ้ยเหี้ย ไงวะ พี่ป๋องช่วยผมด้วย ไหน ไปไหนละ พี่ป๋อง อา remote security door เฮ้ย พี่ป๋องผมเห็นยาน เย้ยไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ขึ้นบน ไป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  ปึ๊บ เย้ยมันอยู่ไหนเนี่ย อืม เปิดได้ I'm sure I can open this เนาะอุ้ยอะไรวะ พี่ป๋อง ผมเห็นอะไรไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวผมจะให้กล้องซูมเข้าไปนะ โอ้โห เหมือน เหมือนคนนะพี่ป๋อง เหมือนมีคนนอนอยู่พี่ป๋องอ่ะ โอ้ยเชี่ย พี่ป๋อง เชี่ยป๋อง ไอ้ห่า โอ้โห แม่ง เริ่มหลอนกูแล้วตอนนี้ โดนเกมเล่นเอาแล้วฮะตอนนี้ เอาละครับ โอ้โห เส้นทางยาวอย่างนี้ P shift to spin นี่มัน sprint นั่นล่ะ Sprint I'm sure I can open this อ่าลอยลอย อย่านะข้างหลังอย่านะ อย่าใช่ไหม This way for stealth โอ้โห นี่มึงอะไรเนี่ย กั้นหายใจเหรอ หัวใจมันเต้นแรงมากกูบอกให้ เฮียเสียงอะไรเนี่ย ไหนไหนไหน อุ้ยสัตว์ เฮียอะไรเอ้ย เฮียอะไรเนี่ย อุ้ยสัตว์ มาแล้ววะ กูอยู่ stealth เนี่ย ไอ้ getting มึงสติเออ กล้องมึงจะเจ๊งอะไรเพิ่งรู้เหรอ แต่กูต้องใช้เหรอครับ โอ้โห มึงต้องใช้เหรอ ไม่ไปปรึกษาบกมึงก่อนนะเฮ้ย ไปไปไป มึงวิ่งเร็วเท่านี้เหรอ นี่มึงอยู่ในท่อนี่วะ ไปเร็วเร็วเร็วจะเจออะไรกูก็ยังไม่รู้นะครับ Q Q พิก จ้า จ้าอะไรวะเนี่ย เหมือนถุงดำ นะฮะช่างแม่ง ไปต่อ ไปต่อเลย อ่า อุ้ยเฮีย ที่ไหนเนี่ย ไปเลยต้องเดินไปอุ้ยเชี่ยเอ้ยพี่ป๋องผมเห็นอีกแล้วอุ้ยเชี่ยขนลุกไอ้สัส What the hell what the fuck อะไรผ่านกล้องไปวะน่ะสิ่งนั้นแม่งมาจากความฝันกูวะกูต้องควบคุมตัวเองละเริ่มหลอนแล้วตอนนี้เริ่มเริ่มหลอนแล้วก็เป็นได้ไม่ต้องก็เป็นได้นะครับคือมึงเห็นชัดๆเลยอีกตัวอุ้ยเชี่ยอะไรดับไฟแตก F F ทำไมอืมเอาเดินอีดอกเอาชิบหายเอออืมกูรู้แล้วนะวิชาอุ้ยสัตว์อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ยเฮ้ยขนลุกพี่ป๋องเจอรถเข็นรถเข็นอ่ากูนั่งแล้วเนี่ยนั่งหน่อยโอ้โหไม่นั่งแล้วกูทะลุเลยโอ้โหแล้วมาเป็นรอยเลือดอือหือขนลุก V เพื่ออะไรว่า V เนี่ยไม่รู้เพื่ออะไรร่วงฮะกล่องร่วงได้ไงอย่านะมองอะไรไม่เห็นเลยไปละไปโอ้ยโอ้ยสัตว์เอ้ยถอยถอยพี่ป้องเจ้าหน่อยโอ้ยเหี้ยผีคุมหน้าผีฮาเลมเชคมึงอย่ามาเช็คใส่กูนะเงาอะไรเนี่ยโอ้เงาไฟมึงอย่ามาฮาเลมเชคใส่กูนะโกโรเตโกรีล่ะตื้อดื้อดื้อดื้อมึงอย่านะไม่เชื่อมึงอย่านะมึงเปิดประตูไปเอาอะไรเยอะเอ้ยมีของปิดประตูได้ไหมเนี่ยเออปิดไปอย่านะมึงกุญแจกุญแจกูได้แล้วกุญแจอาคีเอาไปน้องนี่คืออ๋อซ่อมกล้องโอ้เยี่ยมกล้องนี้ได้ไม่ติดขัดๆนะนี่อะไรเนี่ยเป็นพิลเลอร์เอามาเอามาโอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยเอาตัดหายละแดกยาพิษว่าละโอ้ <laughs> ไปแล้วบัดดี